คุผู้ชมครัมูลค้งคาวหรือว่าขี้ค้างคาวนั้นมีมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาลจริงๆนะคะแต่การจะเข้าไปเก็บก็ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องเสี่ยงตายเลยทีเดียวเหมือนกันซึ่งวันนี้ค่ะคุณหนุ่มอนุวัตนเองก็สวมวิญ,ญญาณเป็นนักผจญภัยลุยเข้าไปบนถ้ำที่สูงชันในจังหวัดนครสวรรค์เพื่อที่จะไปเก็บขี้ค้างคาวนี่แหละคะ่ะภารกิจนี้จะเสี่ยงขนาดไหนไปชมกันค่ะ ขุมทรัพย์บินออกมาทุกเย็นที่เขาหนอ่อทีของพวกมันสร้างมูลค่ามหาศาลแต่กว่าจะได้ขุมทรัพย์ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและอันตรายด่านแรกก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับเพราะว่าทีมงานต้องขึ้นทางชันระดับ45-60ถึงองศาเพื่อไปที่ถ้ำค้างคาวที่รอผมอยู่นับร้อยล้านตัวแต่เมื่อมาถึงก็ต้องทําใจแล้วครับเพราะว่าต้องปีนลําพะอ,องค์หรือว่าไม้ไผ่ไต่หน้าผาขึ้นไปงานนี้ตกไปตายอย่างเดียวเพราะว่ามันสูงแล้วก็เสียวมาก เขาหน่อมีหลายถ้ำนะครับค้างคาวรวมกันนะับร้อยล้านตัวแต่ผมอยู่ปากถ้ำเราก็ได้ยินเสียงค้างคาวทักทายมาจากด้านในโดยไม่รู้ว่าอันตรายนั้นรอผมอยู่เบื้องหน้าเราต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าทางเดินนั้นเป็นหินและก็มืดคุณผู้ชมฟังเสียงให้ดีครับค้างคาวบินวนอยู่บนหัวผมเต็มไปหมดทา่ามกลางกลิ่นแอมโมเนียฉุนฉุน,นเหมือนมันจะบอกพวกเราว่าอย่าบุกรุกเขต่วงห้ามของพวกมันเจอพี่หล่อแล้วล่ะครับ อยู่ในชุดเต็มยศสวมเสื้อสองชั้นปิดมิดคิดเหลือแค่ตากำลังเก็บขี้ข้างขาวถึงได้รู้ว่างานนี้ผมพลาดใส่เสื้อผ้าแบบนี้จะเจอกับสีกษัตร์ิยทั้งเห็บหมัดเลือดและก็ไรพวกหมัดนี้ก็จะมาไหนนะตัวเลือดอีกกัดเลยตัวเห็บนี่เจอตรงไหนกัดตรงนั้นตัวเห็บนอกจากสีกษัตรขี้ข้างคาวแล้วก็กลิ่นที่เหม็นสุดยอดแล้วนะครับต้องระวังสิ่งที่มองไม่เห็นด้วย สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดอยู่ตรงนี้ครับลุงชี้ผมเห็นผมเพิ่งเห็นเนี่ยเป็นงูเหลือมตัวใหญ่มากงูเหลือมตัวใหญ่นี้นะครับอยู่ที่นี่มานานแล้วใครไม่รู้เส้นทางก็อาจจะเหยียบมันได้วิธีการเก็บที่้ังคาวเจ้าของเขาทำผ้าใบาคลุมหินเอาไว้เพื่อง่ายต่อการกวาดหรือว่าตักมารวมกันที่้ังขาวที่เห็นอยู่นี้มูลค่ามหาศาลครับก็ใช้ทําปุย๋ยหรือว่าเป็นสารตั้งต้นผลิตระเบิด ทำให้ทุกซอกทุกมุมแม้กระทั่งมุมสูงสูง,สงจึงมีความหมายมากตามกลางความมืดนะครับก็เลยต้องเสี่ยงปีนลำพระองค์ไปตามชั้นหินที่สูงเพื่อกวาดที่ข้างเท้าอย่างที่เห็นนี้แหละครับสูงมากครัพี่อ้ไปได้ยังไงงานนี้ใจต้องมากอนเพราะว่าบางจุดต้องปีนพระองค์หรือว่าไผ่ลำเดียว บางจุดนอกจากจะปีนพระองค์แล้วต้องไต่ไปตามซอกหินเสียงมากๆครับจุดที่เสียงที่สุดก็คือการเดินเข้าไปที่สระน้ำด้านในที่ไม่ค่อยมีใครได้เข้ามาก่อนนะครับผมกับทีมงานค่อยๆใต่หินท่ามกลางความมืดกลิ่นแอมโมเนียจากฉี่ข้างข่าวเริ่มฉุนมากขึ้นทุกที พอๆกับจำนวนทั้งขาวมหาศาลนะครับที่บินอยู่บนหัวผมเหมือนจะบอกว่าผมนั้นมาไกลเกินไปแล้วเรียกว่าทุกตารางนิ้วมีแต่ทั้งขาวเต็มไปหมดเลยนะครับนี่อย่างน้อยเพราะปกติจะเห็นมากกว่านี้แต่ที่ทำแบบนี้เพราะว่าทั้งขี้ทั้งเที่ยวน้นหล่นลง,ลงมาเต็มไปหมดเลยครับแต่ที่สาคัญคือกลิ่นเหม็นมาก ผมและทีมงานตัดสินใจออกเพราะว่ากลัวทั้งเห็บหมัดไรและก็เลือดบริเวณนี้เขาบอกว่ามีเยอะมากสำหรับคีข้างข่าที่ได้ก็จะกวาดใส่กระสอบแบกออกไปที่หน้าปากถ้าแต่การจะออกต้องเดินอย่างระมัดระวังครับปัญหานะั้นไม่ได้อยู่ที่คีข้างข่าอย่างเดียวแต่ว่าขาลงล้สิครับเสี่ยงกว่าขาขึ้นอีกได้ขีข้างข่ากลับไปแล้วนะครับแต,แต่แต่สิ่งสําคัญที่ยากกว่านั้นก็คือว่าขากลับเนี่ยต้องไต่หน้าผา กับพระอ,องค์กลับไปแบบนี้แหะครับซึ่งก็จะกลับยังไง <laughs> ชวอนํำหอมใต่าภาพอนุ瓦จัดให้ไปแล้วนะครับค่อยๆไต่ละครับสวัสดีครับ